สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณครูและหมู่ทุกคน พี่ทหารเหนื่อยในมือนี้เพื่ออนาคตที่ดี ในมือหน้า ขอเชิญเบิ่งการแสดง The Army ได้เลยค่ะ
ค่ะ มาแค่นี้นะ แต่งตัวตั้งสามมือวะ โอ้โห โชคขนตา อันนี้คนอีสานแน่นอนครับนอกจากมีปัญหากระโพงจมูกและก็บ้ากาม โอ้โหสุดยอดครับ โอ้โห ถึงแม้เธอจะสวยไม่มากแต่ท่ายากเธอเยอะครับ เจ้าเฮ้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  ระวังกองไฟด้วยครับเดินถอยหลังนะครับ เอาละครับชนกันวุ่นวายแล้วครับ มาอีกหนึ่งกองทัพแล้วครับ ยังครับ ยังไม่จบครับยังไม่ได้เริ่มเลยครับ อันนี้จั่วหัวเฉยๆครับ พบกับนางสาวกันศาสตร์ รักทุกอย่างเกลียดคนเดียวไอ้ขนตาน่ะ มาแล้วครับภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรอ่านไม่ออกเรียนไม่ถึง ฮะ ลิปสติก เออดิสวี แปลว่ายังก็ ฮะ เขตการปกครองที่สิบสามวงเล็บแปด พบกับ เสนอจิตภาพยนตร์ผลงานของเด็กโคราช โอทีวี ป๋าจอใหญ่ทวะไม่ก็มีเอาไม่ไหมลูก
ระวังผลกรรมมันจะตกไปอยู่กับญาติฝ่ายหญิงของคุณนะคะ ยิ่งมีลูกสาวอีกสองคนแบบนี้ด้วย
มันเตรียมจะตบอย่างเดียวเลยครับ ครับในโทรทัศน์เราดูในโทรทัศน์ขาออกมานอกจอแล้วครับขาออกมานอกจอแล้วครับตัวโผล่มาแล้วครับ
ซ้ายมือปั่นโค้งโค้งไปเสาสองขึ้นแล้ว
เหมือนเราดูละครคนบ้าเนาะ เอาละครับจะเกิดอะไรขึ้นโทรทัศน์จอเริ่มเหี่ยวแล้วครับ หน้ามันนิ่งมากครับ มันโดนตบจนหน้าชาครับ หกแล้วครับหกแล้วครับ แปดแล้วเว้ย สงสัยแผ่นจะเป็นรอย ข้อไหนแล้วเฮ้ย สิบสองแล้วสิบสองแล้ว
เตรียมเข้านอน แล้วอย่าลืมสวดมนต์ด้วยล่ะเร็วๆเข้า
ญาติโยมขอมือหน่อยเร็ว แล้วเขาก็นอน อุ้ยใครตด
ขอให้ทหารผู้กล้าเตรียมตัวออกรบได้
ทหารเตรียมออกรบณสงคราม สงครามหมอนครั้งสุดท้ายแห่งมวลมนุษยชาติ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ด้วยเหรอ เอาละครับ มันนอนรวมกันอยู่ดีมันแยกพวกตีกันแล้วครับ มาแล้วครับแก๊งหัวเหลืองกับแก๊งปากเหม็น สังเกตหัวหน้าแก๊งฝั่งโน้นครับคิ้วหรือปิงครับ โงเห้งดีมากครับอันนี้เป็นคนหน้าผากสูงคิ้วต่ำ แต่บ้านเรียกเหม่ง เอาละครับ ปัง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 โอ้โหเสียงดูสังเกตควันดินปืนครับควันดินปืนปัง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  ปังปังปังไอ้ข้างหลังระวังโดนลูกหลงนะครับไอ้นั่งข้างหลังระวังโดนกระสุนนะครับ ครับข้างหลังโดนกระสุนตายไปแล้วแปดครับ เอาเริ่มยิงพวกกันเองเลยเฮ้ย ครับเฮ้ยเฮ้ยมันยิงใครตายหมดแล้ว เอออยากบอกว่านอนทับเค้กกับซักไม่ออกเนอะ แล้วหัวหน้าสองคนก็คานไปหาไก่ดิบกินในเล้า โอ้โห แล้วคืนนี้อยากบอกว่าเขาห้ามอาบน้ำด้วยนะจ๊ะ โอ้ โอ้โห เพลงนี้นะครับขับร้องโดยหมีนะครับนั่งบนเก้าอี้ร้องเพลงนะครับ
ภารกิจเสร็จแล้วกลับบ้านกัน แล้วอย่าลืมใกล้วันพ่อแล้วไปกราบพ่อกันด้วยนะ
โอ้โหมันเซไปห้าเก้า
ลูก พ่อมีเรื่องจะบอก
Are you, are you coming to the tree when I slept a man, the same old the tree, staying this happen here, no stranger would it be.
เห็นไหมเขาทำอะไรกันอะ
We met at midnight in the hanging tree.
มือมาดิ
Are you, are you coming to the tree where dead man call out for his love to free? Stranger this happen here, no stranger would it be. We met at midnight in the hanging tree. Are you, are you coming to the tree? To the tree? Come and call out the same the tree. Striking this happen here, no stranger would it be. We met at midnight in the hanging tree. Are you, are you coming to the tree? Was that love of mine side by side with me? Standing this happen here, no stranger would it be. We met at midnight in the hanging tree. ต่อไปนะคะ ขอเชิญรับชมบทเพลงแผ่นดินของเราค่ะ ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเราชื่นชมคำเช้าสุขทวี ซับจากพื้นดิน สิ้นจากนาที มีสิทธิเสรีสันติครอ
อุ้ย
งเมือง
ยืนจนตัวอ้วนเลยอะ
เรามีป่าไม้อยู่สมบูรณ์ ไรนาสดใสใต้ฟ้าเรือง โบราณสถานส่งน้ำประเทือง เกียรติเมืองไทยขจรไปทั่วแดนไกล รักชาติของเรา ไว้เถิดพ้องไทย พื้นแผ่นแหลมทอง พี่ร่วมน้องด้วยกัน รักเกียรติรักวง เสริมส่งสัมพันธ์ ทูลเทิดเมืองไทยนั้นให้ยืนยง ขอขอบคุณค่ะ